น้องซีรีนมาก่อนใช่ไหมมาก่อนหอมหอมเพื่อนๆ มาก่อนเขาก็ต้องโรยก่อนเขาถูกไหม มันเป็นธรรมชาติของ ธรรมชาติอยู่แล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนเกิดก่อนก็ต้องไปก่อน ดอกไม้ก็เหมือนกันออกดอกก่อนก็ต้องโรยก่อน เป็นของธรรมดา หอมไม่มีที่ติเลยเพื่อนๆ สีม่วงหลังบ้านนั้นเริ่มไปแล้ว อันนี้ยังเพิ่ง อันนี้โดนฝนเมื่อคืน ถ้าโดนฝนแล้วจะไปไวนะ โดนฝนโดนลมเนี่ยไวมาก โอ้ยอยากเอาไปปลูกเมืองไทยเด้ แต่ไม่รู้จะเอาไปได้ไง <coughs> หอมจริงๆ เป็นไม้ยืนต้นด้วยนะ ต้นใหญ่นะ ไม่ใช่ต้นเล็กนะ แต่ป้าทำให้เป็นต้นเล็ก พอมันแตกออกมาแล้วก็ตัดให้มันเหลือแต่แขนงไง โอเคนะเพื่อนๆ อ้าวมีรถผ่านมาอีกแล้ว ให้ดูทุ่งนาก่อน อืม ลุงรอแล้ว เราจะไปซื้อของกันแค่นี้ก่อนนะ เจอกันใหม่ เดี๋ยวกลับมาต้องตัดหญ้าอีก จ้า แค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ